สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย การศึกษาประวัติศาสตร์ไทยนักประวัติศาสตร์อาจใช้เหตุการณ์สำคัญในแต่ละช่วงเวลาของการเป็นเมืองหลวงเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัยคือ สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ 1. สมัยก่อนสุโขทัย นับช่วงเวลาก่อนการตั้งอาณาจักรสุโขทัย ก่อนพุทธศักราช 1792 เริ่มต้นเมื่อมีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรในดินแดนไทย ในพุทธศตวรรษที่ 12 ของกลุ่มคนที่มีการตั้งถิ่นฐานเป็นบ้านเมือง แคว้นในแผ่นดินไทย แคว้นสำคัญได้แก่ ทวารวดี หริภุญชัย ศรีวิชัย และตามพลิน 2. สมัยสุโขทัย เริ่มจากปีที่พ่อขุนศรีอินทราทิตขึ้นครองราชย์และสถาปนาสุโขทัยเป็นเมืองหลวง จนกระทั่งสุโขทัยถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยา ประมาณพุทธศักราช 1792 ถึงพุทธศักราช 2006 ภาพทางซ้ายมือก็คือ อนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิต 3. สมัยอยุธยา เริ่มจากปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวง จนกระทั่งถึงปีที่กรุงศรีอยุธยาแตก ซึ่งเป็นช่วงระหว่างพุทธศักราช 1893 ถึงพุทธศักราช 2310 ภาพทางซ้ายมือก็คืออนุสาวรีย์ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง 4. สมัยธนบุรี เริ่มจากปีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง จนถึงปีสุดท้ายของรัชกาล ซึ่งเป็นช่วงระหว่างพุทธศักราช 2310 ถึงพุทธศักราช 2325 ภาพทางซ้ายมือก็คืออนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 5. สมัยรัตนโกสินทร์ เริ่มจากปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นช่วงระหว่างพุทธศักราช 2325 ถึงปีปัจจุบันภาพทางซ้ายมือก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นอกจากนี้ยังมีการแบ่งออกเป็นสมัยย่อยๆ โดยยึดหลักตามการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองและการปกครองร่วมกันดังนี้ 1. สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตั้งแต่พุทธศักราช 2325 จนถึงพุทธศักราช 2394 อยู่ในช่วง 3 รัชกาลแรก เป็นช่วงการฟื้นฟูอาณาจักรในด้านการ ป้องกันบ้านเมือง เศรษฐกิจ ศิลปวัฒนธรรม และพระพุทธศาสนา 2. สมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศและปฏิรูปประเทศตั้งแต่พุทธศักราช 2394 จนถึงพุทธศักราช 2475 เป็นช่วงที่มีการติดต่อกับต่างประเทศหรือต่างชาติ มีการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยแบบตะวันตก จนถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง 3. สมัยประชาธิปไตยตั้งแต่พุทธศักราช 2475 ถึงปัจจุบันเป็นช่วงที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตย ข้างล่างก็จะเป็นแผนภาพการแบ่ง ออกเป็นสมัยย่อยๆโดยยึดหลักตามการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองและการปกครองร่วมกัน ตั้งแต่พุทธศักราช 2325 เริ่มต้นสมัยรัตนโกสินทร์ แล้วก็พุทธศักราช 2394 เข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศและปฏิรูปประเทศ แล้วก็สุดท้ายพุทธศักราช 2475 เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงสู่สมัยประชาธิปไตย ส่วนภาพทางขวามือก็คือนักเรียนเคยเห็นภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไหมครับนักเรียนบางคนเคยเห็นนักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยเห็นอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ฟังเรื่องยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยไปแล้วนักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจสามารถไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้าสวัสดีครับ